ถ้าเล่น carry แล้ว last เพื่อนทุกตัวในทีมจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย ฮายาเตะครับ โดนฟิกลบไปแล้ว ได้มาหนึ่ง kill ครับ เจอเยน่าครับ ลำสวนแล้ว แล้วตามตายไหมไม่ตายโอ้ตายอยู่นะครับ ลูกนี้จิตสัมผัสมานะครับ แล้วลำไปโกโก้ โกโก้ปั่นครับ แล้ววิ่งหนีแล้วครับคีร่าวิ่งไล่ ตรงนี้เจอ เอาแล้วครับ ฟิกหลบมาแล้วโยครับ เอาไม่โดนนะครับไม่โดน แล้วยังไงครับคีร่าตรงนี้คีร่าตรงนี้วูดลำเลยครับ สวยงามแล้วก็ไหลโอ้ไม่โดนครับลูกนี้เจอยอนสามหนึ่งครับสามหนึ่งว่ายังไงเอาไปก่อนหนึ่งครับ จะโดนไล่ไหมจะโดนไล่ไหมลูกนี้ครับโอเยน่าครับเอาแล้วครับ ลำสวนไปโอ้โหเกือบตายครับลูกนี้อืม ตรงนี้ว่ายังไงครับหนีตัวเข้าไปแล้วลำไปเอาแล้วครับหนึ่งห้าครับหนึ่งห้าโอ้เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน ได้มาหนึ่งครับ เอาไงเล่นต่อเลยเพื่อนเล่นต่อเหรอเหมือนอยากเล่นต่อจัดไปครับ มันชุบได้ครับโอ้โห โอ้โหโอ้โห ลูกนี้มันยังไงครับอ้าวย้อนย้อนมีใครเอาย้อนให้หน่อยไหมผมไม่ไหวนะผมไม่ไหวเอ้าเพื่อนเข้าไปเพื่อนเข้าไปเราไม่ตามได้ยังไงอ้าวโดนโอ้โหตายครับ เรียบร้อยเลยหรือเปล่าครับโอเคครับเรียบร้อยครับ defeat เลยนะครับ นี่ครับ เอ็ม วี พี ครับสังหารสิบสี่ครับ ตายสี่ assist หนึ่งครับ แต่ rank Commander สองแล้วครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ไม่ให้เพื่อน kill นะครับเพราะเถื่อนเกินไปแล้วครับอัจฉริยะชนะชนครับ เอ็ม วี พี สิบเอ็ดจุดสี่ ครับเพื่อน เอ เอฟ เค ครับกับ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage นะครับ สุดจัดครับ